อย่าหารายได้เสริมถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ ทำมาหลายอย่างแล้ว แต่ยังไม่ได้สักทีเลย ตอนแรกก็เหมือนจะดี ทำไปทำมา เอ๊ะ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า และ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะเลิกทำในที่สุด แต่เราก็จะเห็นบางคนที่เขาทำแล้วเขาได้ แล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไร หรือเป็นเพราะเราไม่เก่งวะ <coughs> มันง่ายมาก อันดับแรกเราอย่ามองงานเสริมเป็นงานเสริม เพราะเมื่อไหร่ที่เรามองงานเสริมเป็นงานเสริม เราก็จะทำอะไรแบบเสริมๆ ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำมันจริง ๆ แบบว่าทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้ ถ้าเทียบกันกับงานหลักหรือธุรกิจหลักของเราอะนะ ลองทำแบบทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้ดูสิครับ ถ้าเป็นพนักงานก็คงจะถูกเรียกเข้าห้องเย็นแน่นอน และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้คนส่วนใหญ่ทำแล้วมันไม่ค่อยได้ผล วิธีแก้ก็คือเปลี่ยนความคิดใหม่ ให้มองงานเสริมเป็นเหมือนงานประจำของเรา เอาง่ายๆ มันก็คืองานงานหนึ่งนี่แหละที่เราจะต้องทำแล้วก็รับผิดชอบมัน ให้ความสำคัญพอๆกันกับงานที่คุณทำนั่นแหละ อันต่อมาทำแล้วมันไม่ค่อยได้ผล ที่มันไม่ได้ผลเราอาจจะต้องไปดูสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร มันเกิดจากตัวสินค้า จากตัวบริการ หรือมันเกิดจากที่ตัวเรา ส่วนใหญ่ที่มันไม่ได้ผลเนี่ย มันมักจะเกิดจากตัวคุณเองนั่นแหละ ที่เอาแต่ขาย เอาแต่ขาย แต่ไม่ได้สนใจที่จะแก้ปัญหากับลูกค้าเลย และก็เช่นเดียวกัน ลูกค้าเขาก็ไม่ได้สนใจสินค้าของคุณเช่นกัน เขาแค่สนใจวิธีแก้ปัญหาของเขา และลูกค้าบางคนก็ไม่รู้ว่าตัวเองมีปัญหาอะไรด้วย ดังนั้นมันเลยเป็นหน้าที่ของคุณในการที่จะช่วยเขาแก้ปัญหานะจ๊ะ วิธีแก้ก็คือไปช่วยแก้ปัญหาลูกค้า และข้อต่อมาก็คือทำแบบไม่มีเป้าหมาย ทำไปเรื่อยๆ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เฮ้ย ทำอะไรมันต้องมีเป้าหมาย ถ้ามีคนบอกว่า เฮ้ย วันนี้ออกจากบ้านเลยนะ แล้วจะให้ไปไหน เพราะไม่รู้ว่าจะไปไหน เราก็จะไม่ไปไหน สุดท้ายเราก็จะอยู่กับที่ เพราะงั้นทำให้มันเป็นงานประจำของเราอีกงาน แล้วก็เปลี่ยนการขายของคุณให้เป็นการช่วยแก้ปัญหาลูกค้า สุดท้ายต้องมีเป้าหมายด้วย ไม่ใช่ไปเรื่อยๆ <laughs> ผม PayPe Indeem